ว้าว ลูกตัวแดงๆฮะ เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดงแล้วนะ นี่คือ ครอกชะโดนะ นี่ แม่ไซส์ใหญ่มากๆนี่ครอกชะโดเริ่มมองเห็นชัดเจนละเริ่ม เปลี่ยนจากสีดำๆนะเป็นออกสีแดงแล้วนะ เป็นกลุ่มเล็กๆนะเห็นไหม เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของเรา ก็จะเห็นอยู่ทุกวันทุกวันฮะน้าเล็กก็ ถือว่า ดูทุกวัน เป็นกลุ่มเริ่มใหญ่ฮะ ในแต่ละคอกเนี่ยโอ้โห จำนวนนี่ถือว่า มหาศาลเหมือนกันนะ หลายร้อยตัวว่างั้นเถอะ แต่จะรอดจริงๆอาจจะ ประมาณสัก ไม่ถึงร้อยก็ได้นะเพราะว่า ศัตรูรอบข้างเขาก็เยอะ นะ ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาต่างๆนะชอบกินปลาเล็กนี่เยอะมาก นะแถวนี้ก็ โดยเฉพาะ ปลาพวก เรียกว่าปลาฉลาด ปลากรายอะไรพวกเนี้ยนะ เนี่ยชอบกิน ลูกปลา ของชะโดเนี่ย ก็ฤดูนี้เป็นฤดูของการวางไข่ หรือว่าการขยายพันธุ์นั้นก็ ไม่ควรที่จะล่ากันนะ สวยงามจริงฮะเป็นธรรมชาติที่ถือว่าสวยงามมากๆหาดูได้ยากจริงๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ